ครับตอนนี้เพื่อนๆเราก็อยู่ที่ชัยภูมิบ้านเข้านะอยู่ที่ภูมิทรัพย์ยนตการนะเพื่อนๆก็อยู่กับน้องปืนเดี๋ยวให้น้องปืนพาดูรถประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เงินสดรถเบื้องต้น 20,000 นะน้องปืนนะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ยังไงบ้างที่นี่
เดือนครับ
รับประกันเครื่องเกียร์ให้เดือนหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมุติในกรณีที่ดาวเนี่ยก็จะดาวประมาณ 20,000 20,000 โอกาสผ่านก็มีเยอะ
สองครับสอง มีเยอะครับ
ขึ้นอยู่กับการทำงาน statement ของเพื่อนๆเองนะFortuner เป็นไงบ้าง
ราคาอยู่ที่400,000ครับ
400,000 รถปี
ปี 2006ครับ
06 นะ 400,000 นะเพื่อนแล้วก็คันนี้
อันนี้รีโวครับ
หน้าเต็มมาเลยอ่ะ
เล็ก
คันนี้ได้กันชนนะ
430,000ครับ ครับผม
430,000 ราคา รถปีเท่าไหร่คันนี้
รถปี2017ครับ
17นะ17 ก็จะได้หน้าใหม่แล้วแล้วก็ ล้อขอบเท่าไหร่เนี่ย
ล้อขอบ17
17เหมือนกันนะ ล้อแต่งแล้วก็ไฟเป็นฮาโลเจนอยู่ประมาณนี้ ส่วนคันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีด
ใช่ครับ
ยกสูงแท้จากโรงงาน
430,000
430,000 รถปี
2018ครับ
18 นี่ภายในดูได้ไหม เฮ้ย เปิดได้ทุกคัน นี่แบบนี้เลยนะ เรามาเช้ามากนะเพื่อนๆเบาะสวยเลย เบาะเดิมมันเบาะผ้านะเอาหุ้มใหม่ แคปเปิดได้นะ เดิมแท้เลยแถวนี้เดิมหมดเลยใครอยากได้รถเดิมน่ะมาตรงนี้เลยเรามาเช้าจนน้องปืนยังเช็ดรถไม่ทันอ่ะ <laughs> น้องปืนผมมาเช้าจัดอ่ะคันมาตัวเตี้ย
ครับผม
หน้าเก่าหน่อย
ปี2015
ปี 15 ราคาเปิดอยู่ที่
อยู่ที่430,000ครับ
430,000 นะปี 15
ตัวนี้ลดได้20,000ครับ
คันนี้ 20,000 นะ ส่วนคันนี้ก็เป็น
เป็นอีซูครับ
ข้าวหลามตัด
ปี 2010
ข้าวหลามตัด ปี 2010 ราคาเปิดอยู่ที่
อยู่ที่280,000ครับ
280,000 ก็ถือว่าราคายังแรงอยู่เพราะว่ามันเป็นรถที่เข้าซื้อเข้ามานานแล้ว
ครับผม ครับผม
ต้องบอกประมาณนี้นะ
ตัวนี้ Blue Power
Blue Power 1.9 ราคาเปิดอยู่ที่
1.9 ราคาอยู่ที่450,000ครับ
450,000 แล้วก็รถปี
รถปี2018
18 ได้ล้อแม็กแบบนี้เลยเรียบร้อย ส่วนด้านนี้
ตัวนี้ 2021ครับ
ตัวใหม่เลยอ่ะ 21
ครับผม550,000
550,000 ปี 2021 ได้ล้อเดิม แล้วก็เพิ่มเติมมีแคลิบอยสีเดียวกับตัวรถให้นะเพื่อนๆไปแบบเร็วๆเลยแดดร้อนละ
แค่เรียบร้อย
คันนี้รถปีลึกหน่อย
ใช่ครับปี2003
ปี 03 ราคาเปิดอยู่ที่
อยู่ที่140,000ครับ
140,000 ก็เป็นไทเกอร์
ครับผม D4D
นั่นเองนะ เน้นเข้าไร่เข้าสวนไปเลยแบบนี้เลย รถเก๋งก็มี
เก่งก็มี
อันนี้
อันนี้ Vios ปี 2016
Vios ปี 16 ราคาเปิดอยู่ที่
420,000ครับ
420,000 ปี 16
ก็320,000
ผมว่าอยู่ 320,000 คันนี้
นี่ 320,000เหมือนกันครับ
นี่ก็ 320,000 รถปี
ปีเดียวกัน
16 เหมือนกัน
ใช่ครับ
ชอบสีก็เลือกเลยว่าจะเอาสีไหนสี คล้ายๆดำแต่ไม่ใช่ดำอ่ะ
เอาดำ
เทาดำ ส่วนอันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะ รถบ้านแท้ๆ
ตัวนี้เขาเรียก LG
<coughs> อาติส1 จุดเท่าไหร่ 1.6 1.8นะคันนี้
1.8 ครับ
ราคาเปิดอยู่ที่
ตัวนี้อยู่ที่ 480,000 ครับ
480,000นะ
ตัวนี้ลดได้ครับ
ลดได้เยอะไหม
ลดได้เยอะอยู่
อันนี้ได้
น้อย
2-3 หมื่นมีให้เห็นนะลดได้ ซิตี้เป็นไงซิตี้
ซิตี้2013
13ราคาเปิดอยู่ที่
ที่ 300,000 ครับ
300,000นะเพื่อนๆปี13 300,000ก็คือลดได้ แล้วก็เดี๋ยวอ้อมมาฝั่งนี้ เอารถมอเตอร์ไซค์เขาไปไหนหมดแล้วอ่ะ
มอเตอร์ไซค์เขาก็
ย้ายไปบ้านแล้ว
ขายครับ
อ้าวทำไมเขาเบื่อแล้วอ่ะ
ขายหมดแล้วแล้วเขาก็ซื้อมาซ่อมใหม่
อ๋อ บิวปั้นใหม่
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะ คันนี้
ยาริสครับ
ยาริส
ปี 2019
ปี 19 ราคาเปิดอยู่ที่
403,000 340,000
400,000 340,000ยาริสปี 19 นะ
ครับผมเครื่อง
เครื่องเบนซิน
1.2
1,200 ซีซี
ครับผม
น่าจะเก็บหมดนะ10 นาทีเพื่อนๆ อันนี้เบนซ์
เบนซ์
ท้ายเบนซ์ของแท้เลยอันเนี้ย อันนี้โหมีวัดบูธด้วยเหรอ
นี้ รุ่นฟู
เฮ้ย แต่งไม่ธรรมดาเนี่ยเขาวัดบูธใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ
วัดบูธอันหนึ่งนะเพื่อน อันนี้เป็นไงบ้างราคา
ราคาอยู่ที่ 120,000 ครับ
120,000ได้ท้ายเบนซ์แบบนี้แล้วเรียบร้อย เบาะหนังเนี่ยเดิมหมดทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวส่องให้นะ ล้อเดิมหมดเลย ล้อไม่แน่ใจว่าล้อเดิมหรือเปล่าอ่ะ น่าจะเดิมแหละ นี่โหข้างใน
มีแตกนิดหน่อยครับ
โอ้ย ตกใจหมาดม อย่ากัดกันนะเว้ย อ่ะ ไล่ถัดมา
อันนี้แพลตินัมหัวเดียว
แพลตินัม
ไทเทเนียมหัวเดียว
ไทเทเนียมหัวเดียว
ปี 2011
ไทเทเนียมปี 2011 ราคาเปิดดูที่
170,000 ครับ
170,000ได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย
ใช่
ส่วนคันนี้ 4 ประตูยกสูง
สี่ประตู ครับผม ตัวสูงครับ ไฮแลนเดอร์
ประมาณ
รถปี 2013
13 ราคาเปิดดูที่
420,000
420,000นะ ได้ทรงแบบนี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ มีแชมป์4ประตูนะ
ครับ
แชมป์4ประตูแบบนี้เลย
2014
ปี 14 ราคา
ใช่ ราคาอยู่ที่ 450,000
450,000 ปี 14 นะ แล้วก็ได้วัดบูธตัวหนึ่ง ดูภายในได้ไหม
ได้ครับ
ได้ล้อแม็กขอบ 18 มั้ง อย่างนี้ตก ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวเขาล้างอีกทีนึงนะ
ใช่ครับ
นี่แบบนี้เลย นี่ ก็ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้
รีโว
รีโว
รถปี 2018
ปี 18 ราคาเปิดดูที่
450,000
450,000 ได้ทรงนี้ละเรียบร้อย
540,000 540,000
540,000เกือบแล้วเกือบบอกผิดแล้ว เอาอยู่ทวนใหม่ 540,000 นะเพื่อนรถปี
540,000 ครับ ใช่ครับคันนี้ลดได้ครับ
18 นี่ ลดได้เยอะอยู่เข้ามาคุยกัน ส่วนคันนี้หน้าแชมป์
หน้าแชมป์ตัวนี้ 350,000 ครับ
350,000
ปี 2013
ปี 13 นะ 350,000 ก็คือลดได้นะ เงินสดก็ยังลดได้อยู่นะ
ลดได้ครับลดได้
สีขาว ขาวโอเคเลยจอดร่มมีนกบ้างเล็กน้อย แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้
1.9 ปี 2018ครับ
1.9 ปีเท่าไหร่ ปี 18 ราคาเปิดอยู่ที่
550,000
550,000 ปี 18 นะ ก็คือขาวมุก อ่ะ
เป็นเขาเรียกว่า
ใช่ไหม X Series
X Series
X Series แท้โรงงาน ขาวมันจะเหลือบๆมุกหน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็มี roll bar ให้นะ ภายในประมาณนี้นะภายในสวยเลย มีเครื่องเสียงให้ด้วย นี่ ภายในสวย แล้วก็ไล่ถัดมา
รีโว4ประตู
รีโว4ประตู
ปี 2017
ปี 17 ราคาเปิดอยู่ที่
เปิดอยู่ที่ 590,000
590,000 ปี 17
ลดได้ครับ
แล้วก็อันนี้ตัวเตี้ยโฉมไฟข้าวหลามตัด
ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 280,000ครับ
280,000 ก็คือเป็นกระจกไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
ตัวเตี้ย 280,000 ได้ล้อไม่เหมือนเพื่อนด้วย <laughs> ล้อเชฟ
<laughs> เป็นรถเชฟ
โรเลตมานะเพื่อนแบบนี้เลย ก็ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันใช่ไหมเปิดตั้งกี่โมงถึงกี่โมง
8 โมงถึง
8 โมง
5 โมงเย็นครับ
ถึง 5โมงเย็นทุกมีวันหยุดไหม
นี่ครับวันอาทิตย์หยุดแต่มาดูได้ครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะ8 โมงถึง5โมงเย็นก็น้องปืนก็จะเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดนะเพื่อนๆนะเข้ามาดูได้
ใช่
แต่ก่อนมาหมาโคตรดุอ่ะแบบนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
เยอะครับ
ก็ยังเหลือเยอะอยู่แต่ไม่ค่อยดุเหมือนแต่ก่อน อ่ะคันถัดมา
ตัวนี้ปี 2013 ครับ
ปี 13 350,000 ปี
350,000
13 หน้าแชมป์เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
เครื่อง 2,500 ซีซีเป็น VN Turbo นี่ตรงนี้เลย ส่วนคันนี้ยกสูง
ตัวนี้ โต้แชมป์ปี 2013
ปี 13 ราคาเปิดดูที่
เปิดอยู่ที่ อันนี้อยู่ที่ 400,000 ครับ 400,000 ถ้วน
400,000ปี 13ถ้วนนะก็ได้ล้
ลดได้ครับลดได้
อใหม่ล้อเดิมยางเดิม ราคาที่เปิดไว้เนี่ยลดได้แล้วก็เข้ามาดูแลต่อรองได้ นี่ แต่งลายไม้ด้วยนี่ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา 5 speed แล้วก็ CD 1 แผ่น แต่งเครื่องเสียงมาแล้วเรียบร้อย มีคันไหนอีก ข้างหลังมีไหม
ข้างหลังอีกคันหนึ่งครับ
ไปดูหน่อยไปดู อึ๊บ กระจกติดกระจกนอกนั้นก็รถใช้งานหมดเลย
ครับ
ไอ้คันนั้นรถเก๋งขายไหม
รถเก๋งก็ขายครับเอามาใหม่เมื่อวานนะครับ
เอามาใหม่ร้อนๆเลย
ครับ
คันนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้ปี 2018
ปี 18 ได้สติกเกอร์อย่างนี้เลยปี 18 เป็นไงครับ
ครับ
ราคา
ราคาอยู่ที่ 450,000
450,000 ปี 18 นะ แล้วก็รถเก๋งโฉมนางฟ้า นางฟ้าเป็นไงบ้างคันนี้
ตัวนี้เดิมครับ
เดิมหมดเลยคันนี้ โอ้โห เป็นไงบ้างราคา
ตัดได้นะครับ ตอนนี้ของผมจะขายเอามาขายอยู่ที่ 200,000 ครับ
คันนี้เป็นราคา 200,000 ถ้าตัดนะ ถ้าพ่อค้ามาตัดได้เท่าไหร่
เอาสัก 180,000 ครับ
180,000 ในราคาตัดก็คือลดไป 20,000 ก่อน
ครับผม
รถปี
รถปี 2
ดูหน่อย สีสวย
โอ้โหเลย ผมนี้มันสองเท่าไหร่28,000ใช่ไหม
น่าจะ11นะ หรือเพราะโฉมมันเป็นไฟเหลี่ยมละไฟท้ายเหลี่ยม
11 เหรอ
ถ้า06จะเป็นไฟท้ายกลม06 07 08ไฟท้ายเริ่มกลมน่าจะใหม่แล้วขึ้นมาใหม่ดูเบลไหม
ได้
น้องดูเบลหน่อย ดูให้น้องเขาดูตรงเบลนะว่ามันเท่าไหร่ อันนี้เพิ่งมาเลยอ่ะเป็นเบาะผ้านะเพื่อนๆไม่ใช่เบาะหนังนะ นี่แบบนี้เลย ไม่เห็นเนี่ยเล่มนะ เอกสารให้น้องดูเอกสาร รถแรกเข้านะเพื่อนๆนี่โหภายในเดิมยัน
ยังไม่ล้างเลยครับเพิ่งเอามาครับ
ยังไม่ล้างเดิมๆเท่าไหร่
200,000ครับ
ปีเท่าไหร่นะ
ตียังมันไม่มีครับ
ยังไม่แม่นยังไม่มีหน้าเล่มโอเคไม่เป็นไรอ่ะเบอร์โทรเผื่อใครสนใจ
064
064
170
170
0822ครับ
0822 ก็ติดต่อน้องปืนได้ทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรเลย
ใช่ครับ
โอเคหน้าตาน้องปืน นี่แบบนี้นะโอเคหล่อๆโอเคขอบคุณครับคลิปนี้ครับ
ครับ